สวยสวยงามสวยงามช่วงแดดจัดพอดี อืมโดมนิทัศน์งานนิทรรศการแสดง ชีวประวัติในหลวงรอสิบ เข้าไปแล้วเมื่อกี้นี้ ไปชมมาแล้วมีแอร์ด้วย นี่สวยงามสวยงาม ใครยังไม่มารีบมาเด้อนี่พรุ่งนี้หมด หมด เวลา พอดี พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว สวยงามสวยงาม